ปริศนามืดในกรุงเทพพบร้านอาหารเสิร์ฟเนื้อมนุษย์แทนหมูจริงๆ เรื่องจริง ใครจะคิดว่ากลางกรุงเทพเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนและแสงสีจะมีความลับสยองซ่อนอยู่ในร้านอาหารเล็กๆ แห่งหนึ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากลูกค้าคนหนึ่งที่สั่งเมนูหมูผัดกระเพราแต่รสชาติ และเนื้อสัมผัสกลับแปลกไปอย่างบอกไม่ถูกเขารู้สึกขนลุกทันทีและตัดสินใจเก็บชิ้นเนื้อเล็กๆใส่ถุงเพื่อนำไปตรวจสอบในห้องแลบผลตรวจที่ออกมาทำให้ทุกคนช็อก ดี เอ็น เอ ไม่ใช่หมูแต่เป็นของมนุษย์ข่าวนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ผู้คนแห่กันมาหน้าร้านเพื่อดูด้วยตาตัวเองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบเข้ามาปิดล้อมพื้นที่และสอบสวนทันทีเจ้าของร้านพยายามปฏิเสธเสียงสั่นแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่เพื่อนบ้านในละแวกนั้นเริ่มออกมาเล่าเรื่องแปลกๆที่เคยเห็นบางคนบอกว่ามีกลิ่นเหม็นคล้ายเน่าโชยออกมาจากด้านหลังร้านในช่วงดึกบางคนได้ยินเสียงกรีดร้องเบาๆเหมือนเสียงคนถูกขังแต่ทุกคนก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเรื่องจริงจนกระทั่งวันนี้เจ้าหน้าที่พบร่องรอยน่าสงสัยในห้องเก็บของหลังร้านมีคราบเลือดที่พยายามล้างออกแต่ยังเห็นชัดและมีอุปกรณ์บางอย่างที่ไม่ควรอยู่ในครัวของร้านอาหารปกติหลายคนที่ยืนดูเหตุการณ์เริ่มถ่ายทอดสดผ่านโซเชียลทำให้คนทั้งเมืองติดตามเรื่องนี้อย่างใจจดใจจ่อเจ้าหน้าที่เริ่มขุดค้นพื้นที่หลังร้านอย่างละเอียดทุกคนเงียบกริบเมื่อจอบกระทบกับอะไรบางอย่างแข็งๆเสียงดังกึกทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียดพวกเขาค่อยๆขุดลึกลงไปและสิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากดินคือกระดูกสีขาวที่ยังเปื้อนคราบเลือดแห้งทันทีที่เจ้าหน้าที่คนแรกยกชิ้นกระดูกขึ้นมาคนดูที่ยืนถ่ายทอดสดอยู่ร้องลั่นเสียงสั่นนั่นกระดูกคนภายในไม่กี่นาทีสื่อมวลชนก็กรูมาหน้าร้านอย่างกับมดเหล่าผู้สื่อข่าวตั้งกล้องรายงานสดขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำเทปมากั้นพื้นที่ทุกคนได้กลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยออกมาหนักขึ้นเรื่อยๆการสอบสวนเจ้าของร้านเริ่มเข้มข้นขึ้นชายวัยกลางคนเจ้าของร้านเริ่มเหงื่อแตกมือสั่นเหมือนจะเป็นลมเจ้าหน้าที่ถามว่าคุณไปเอาเนื้อพวกนี้มาจากไหนแต่เขาเอาแต่ก้มหน้าพึมพำคำบางอย่างเป็นภาษาแปลกๆที่ไม่มีใครเข้าใจจนกระทั่งหนึ่งในตำรวจพบไดอารี่เล่มเก่าที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักข้างครัวหน้ากระดาษเปื้อนคราบน้ำมันและเลือดเมื่อเปิดอ่านก็พบข้อความเล่าถึงพิธีกรรมโบราณที่ใช้เนื้อมนุษย์เพื่อเรียกวิญญาณและทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยกว่าปกติทุกตัวอักษรเหมือนเขียนด้วยหมึกสีแดงเข้มราวกับเลือดผู้คนที่ยืนรอบร้านเริ่มถอยห่างด้วยความกลัวบางคนถึงกับเป็นลมเมื่อได้ยินข่าวว่ามีชิ้นส่วนมนุษย์มากกว่าหนึ่งคนถูกฝังอยู่ที่นี่เจ้าหน้าที่ต้องรีบปิดถนนและเรียกหน่วยนิติวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบเต็มพื้นที่แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในครัวของร้านเผยภาพบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าดูจนจบภาพเงาดำรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่มุมครัวแม้ในเวลาที่ร้านปิดและไม่มีใครอยู่เลยนักสืบเปิดคลิปวิดีโอนั้นซ้ำอีกครั้งภาพเงาดำที่เห็นค่อยๆหันหน้ามามองตรงกล้องดวงตาเรืองแสงสีแดงสว่างราวกับรู้ว่ามีคนกำลังเฝ้าดูอยู่เสียงซ่าจากลำโพงดังขึ้นพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆเป็นภาษาแปลกประหลาดเหมือนกำลังสวดอะไรบางอย่างคืนต่อมาเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีเริ่มฝันร้ายเหมือนกันทุกคนพวกเขาฝันเห็นตัวเองนั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งนั้นและบนโต๊ะมีจานที่เสิร์ฟเนื้อดิบๆพร้อมเสียงกระซิบว่ากินสิแล้วเธอจะได้รู้ความจริงหลายคนสะดุ้งตื่นในสภาพเหงื่อท่วมตัวและรู้สึกเหมือนมีใครยืนมองอยู่ข้างเตียง ข่าวลือแพร่กระจายเร็วขึ้นทุกคนพูดกันว่าร้านอาหารแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของบ้านสมัยเก่าที่มีการหายตัวไปของคนงานจำนวนมากเมื่อหลายสิบปีก่อนมีบันทึกเก่าที่พบในหอสมุดบอกว่าเจ้าของบ้านคนเดิมทำพิธีบูชายัญเพื่อความมั่งคั่งและว่ากันว่าผู้ที่สืบทอดกิจการที่ดินผืนนี้จะถูกสาปให้ทำพิธีนั้นซ้ำไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้วิญญาณหิวโหยเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับตัดสินใจเข้าไปสำรวจร้านในตอนกลางคืนเพียงลำพังกล้องบอดี้แคมของเขาบันทึกทุกอย่างไว้ภายในร้านเงียบสนิทจนได้ยินเสียงลมหายใจของเขาเองขณะที่เขาเดินผ่านครัวไฟในร้านกระพริบและจู่ๆประตูห้องเก็บของก็ปิดดังปัง เสียงลากเก้าอี้ดังครืดๆเหมือนมีคนอยู่ในนั้นตำรวจพยายามเปิดประตูแต่ไม่ขยับจนเขาต้องถีบประตูเข้าไปและทันทีที่เปิดออกกล้องจับภาพเงาดำรูปร่างคนยืนอยู่ตรงมุมห้องพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆที่ฟังดูเหมือนดังอยู่ในหัวเช้าวันถัดมาตำรวจคนนั้นถูกพบหมดสติอยู่กลางร้านเสื้อผ้าเปื้อนเลือดแต่ตรวจแล้วไม่ใช่เลือดของเขาเองกล้องบอดี้แคมถูกทำลายบางส่วนแต่คลิปสุดท้ายที่เหลืออยู่คือภาพที่เขาหันไปมองกล้องแล้วพูดว่าพวกมันยังอยู่ที่นี่และพวกมันหิวมากก่อนสัญญาณจะดับไป ชาวบ้านเริ่มเรียกร้านนี้ว่าร้านสาปแช่งไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกแม้ตำรวจจะปิดพื้นที่และย้ายศพทั้งหมดออกไปแล้วแต่ทุกคืนยังมีคนได้ยินเสียงคนคร่ำครวญออกมาจากด้านในเหมือนยังมีใครถูกขังอยู่หลายวันผ่านไปหลังจากร้านถูกปิดตายเจ้าหน้าที่เริ่มวิเคราะห์หลักฐานที่เก็บมาได้มากขึ้น ดี เอ็น เอ จากกระดูกที่ขุดเจอถูกตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นของคนหลายสิบคนไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองคนแต่ยิ่งช็อกกว่านั้นคือมีบางตัวอย่างที่เป็นของคนที่เพิ่งหายตัวไปไม่กี่สัปดาห์ก่อนทำให้คดีนี้กลายเป็นข่าวระดับประเทศทีมนักสืบจึงขยายการสืบสวนไปที่ประวัติของเจ้าของร้านพบว่าเขาเป็นเพียงชายธรรมดาที่เพิ่งเช่าที่ดินผืนนี้มาเปิดร้านเมื่อสองปีก่อนไม่มีประวัติอาชญากรรมใดๆยิ่งทำให้เรื่องน่าสงสัยเพราะจากไดอารี่และร่องรอยในร้านเหมือนมีใครบางคนเฝ้าคอยให้เขาทำตามพิธีเก่าๆอย่างที่บันทึกไว้ ในคืนหนึ่งขณะที่นักสืบกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดเก่าๆที่ดึงข้อมูลออกมาได้ภาพในเทปเผยให้เห็นชายแปลกหน้าแต่งชุดคล้ายพระโบราณเดินเข้ามาในครัวของร้านตอนตีสามเขาเดินผ่านกล้องโดยไม่ปรากฏเงาและทันทีที่เขาหายไปภาพกลับเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์แปลกๆที่ไม่มีใครแปลได้ นักสืบบางคนเริ่มเชื่อว่านี่ไม่ใช่อาชญากรรมธรรมดาแต่เป็นพิธีกรรมที่มีบางสิ่งบังคับให้เกิดขึ้นซ้ำๆตำรวจจึงเรียกพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ในร้านในคืนพิธีทุกคนต่างจับตามองอย่างลุ้นระทึกพระอาจารย์เริ่มสวดคาถาและโปรยน้ำมนต์บรรยากาศในร้านกลับเย็นยะเยือกเหมือนอยู่ในห้องแช่แข็งลมพัดแรงทั้งที่หน้าต่างปิดสนิทเทียนที่จุดไว้ดับลงเองทีละเล่มและทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากใต้พื้นเหมือนคนหลายสิบคนกำลังร้องขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รีบขุดพื้นออกและพบหลุมลับอีกหลุมที่เต็มไปด้วยกะโหลกและกระดูกเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆกลิ่นเหม็นเน่าตลับอวนจนหลายคนอาเจียนแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตัวเย็นเฉียบคือพบโลงไม้โบราณอยู่ตรงกลางหลุมเมื่อเปิดโลงออกมาก็พบศพที่ยังไม่เน่าเปื่อยของชายแต่งชุดโบราณเหมือนในเทปวงจรปิดดวงตาของศพนั้นเปิดค้างและจ้องมองทุกคนราวกับยังมีชีวิตพระอาจารย์ชะงักก่อนจะพูดเบาๆว่านี่คือเจ้าของบ้านคนแรกและวิญญาณเขาไม่เคยจากไป ทันใดนั้นเสียงดังสนั่นเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือนไฟทั้งร้านดับมืดสนิทเสียงคนกรีดร้องและข้าวของตกกระแทกพื้นดังระงมเหมือนมีบางสิ่งวิ่งไล่ล่าอยู่ในความมืดเมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้งเจ้าของร้านที่ถูกคุมตัวมาหลายวันกลับหายตัวไปเหลือเพียงสัญลักษณ์ประหลาดเขียนด้วยเลือดบนผนังครัวเหมือนบอกว่าพิธีกรรมยังไม่เสร็จและจะมีคนใหม่มาสืบทอดต่อหลังเหตุการณ์คืนนั้นบรรยากาศรอบร้านอาหารเงียบกริบแต่ไม่ใช่ความสงบที่สบายใจกลับเต็มไปด้วยความกดดันที่มองไม่เห็นนักสืบที่คอยทำคดีเริ่มมีพฤติกรรมแปลกไปทีละคนบางคนฝันถึงเสียงสวดมนต์ทุกคืนบางคนเริ่มชอบกินอาหารดิบๆและพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจแม้กระทั่งในที่ทำงาน นักสืบคนหนึ่งชื่อสารวัตรเกรียงเริ่มกลายเป็นจุดสนใจมากที่สุดเพราะเขาเป็นคนที่เจอไดอารี่และเปิดอ่านจนจบหลายครั้งเพื่อนร่วมงานสังเกตว่าเขามักจะหายตัวไปตอนดึกๆแล้วกลับมาพร้อมเสื้อผ้าที่มีกลิ่นเหมือนครัวร้านนั้นแม้ร้านจะปิดตายไปแล้ววันหนึ่งกล้องวงจรปิดของบ้านข้างร้านที่ถูกปิดจับภาพได้มีคนเดินเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามตอนตีสามร่างนั้นใส่เสื้อคลุมปิดหัวแต่จากรูปร่างและท่าทางทุกคนจำได้ทันทีว่าเป็นสารวัตรเกรียงเขาเดินเข้าไปในครัวแล้วหายตัวไปตรงจุดที่เคยพบหลุมกะโหลกเมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจสอบในเช้าวันรุ่งขึ้นกลับพบว่าพื้นที่ตรงนั้นถูกขุดใหม่และมีคราบเลือดสดๆไหลอยู่เหมือนเพิ่งใช้ทำพิธีเมื่อคืนข้างๆกันมีหม้อใบใหญ่ที่ยังร้อนอยู่และภายในมีเนื้อสีแดงเข้มต้มจนเดือดท่ามกลางความช็อกจู่ๆมีเสียงเปิดเทปบันทึกเสียงเก่าดังขึ้นจากวิทยุที่ตั้งอยู่มุมครัวเสียงในเทปเป็นของสารวัตรเกรียงเองเขาพูดเสียงแหบต่ำว่าพิธีต้องดำเนินต่อไปถ้าหยุดพวกมันจะออกมาจะไม่มีใครรอดและทันใดนั้นวิทยุก็ดับวูบเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังเหมือนมีใครยืนอยู่ในเงามืดเจ้าหน้าที่หลายคนหันไปมองและเห็นเพียงเงาดำสูงใหญ่ยืนข้างประตูครัวก่อนจะหายไปต่อหน้าต่อตาจากวันนั้นเป็นต้นมาคดีนี้ถูกปิดเงียบไม่มีใครพูดถึงอีกร้านถูกปิดตายด้วยปูนซีเมนต์ทั้งหลังแต่คนในละแวกนั้นบอกว่ายามดึกยังคงได้กลิ่นควันไฟเหมือนมีคนทำอาหารอยู่ข้างในและบางคืนมีเสียงผู้ชายสวดมนต์ดังลอดออกมาจากกำแพงราวกับมีใครทำพิธีอยู่มีข่าวลือว่าหลายเดือนต่อมามีร้านอาหารเล็กๆเปิดขึ้นไม่ไกลจากที่เดิมเจ้าของร้านคือชายคนหนึ่งที่หน้าเหมือนสารวัตรเกรียงราวกับแก่แม้เขาจะปฏิเสธว่าไม่ใช่แต่ดวงตาของเขากลับมีแววบางอย่างที่ทำให้คนเห็นรู้สึกหนาวสั่นเหมือนเขาเองก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวต้องสาปนี้ไปแล้วและทุกคนที่เคยเข้าไปกินอาหารที่ร้านใหม่นั้นต่างเล่าว่ารสชาติอร่อยผิดปกติเหมือนกับรสชาติที่ลูกค้าคนแรกเคยบอกว่ามันไม่เหมือนหมูเลยตั้งแต่ต้นข่าวการกลับมาของร้านใหม่เริ่มแพร่สะพัดคนในกรุงเทพทั้งหวาดกลัวและอยากรู้ความอยากรู้อยากลองดึงดูดให้คนไปลองกินมากขึ้นเรื่อยๆจนร้านเล็กๆแห่งนั้นมีลูกค้าต่อคิวยาวทุกคืนแม้ราคาจะแพงกว่าปกติหลายเท่าแต่ทุกคนที่กินต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาไม่นานนักเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นลูกค้าที่เคยไปกินเริ่มมีอาการคล้ายๆกันพวกเขาจะฝันเห็นครัวของร้านในยามดึกฝันเห็นหม้อใหญ่ที่กำลังเดือดและเงาคนเดินวนรอบหม้อเหมือนทำพิธีทุกครั้งที่ฝันพวกเขาจะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความหิวอย่างรุนแรงจนต้องหาของกินทันทีบางคนถึงขั้นสารภาพว่าเริ่มอยากกินเนื้อดิบรสชาติของอาหารปกติไม่อร่อยอีกต่อไปจนบางคนแอบไปซื้อเนื้อสัตว์มาทำเองแต่ก็ยังไม่หายความหิวที่แปลกประหลาดนี้เหมือนร่างกายเรียกร้องบางสิ่งที่มากกว่านั้น นักข่าวสายสืบที่ตามคดีมาตลอดตัดสินใจปลอมตัวไปทำงานในครัวของร้านเพื่อหาความจริงเขาพบว่าสารวัตรเกรียง หรือคนที่หน้าเหมือนเขา ไม่เคยเข้าครัวตอนกลางวันเลย แต่จะปรากฏตัวทุกคืนหลังตีสองเขาใส่ชุดคลุมดำเดินเข้าไปในห้องลับหลังร้านและเสียงสวดมนต์แผ่วเบาก็ดังขึ้นจนทำให้ขนลุก คืนหนึ่งนักข่าวแอบบันทึกภาพด้วยกล้องซ่อนเมื่อเขาส่องเข้าไปในห้องลับก็เห็นพิธีกรรมเต็มรูปแบบ หม้อใหญ่ตั้งกลางห้องมีเนื้อสีแดงกองอยู่รอบๆ และเงาคนหลายคนยืนล้อมเป็นวงพวกเขาไม่ใช่พนักงานร้านแต่เหมือนลูกค้าที่เคยมานั่งกินและหายตัวไป ทันใดนั้นเงาหนึ่งหันมามองกล้องดวงตาเรืองแสงสีแดงฉายผ่านเลนส์ราวกับจ้องมองคนดูโดยตรง และเสียงในคลิปก็ดังขึ้นชัดเจนว่าตอนนี้เธอก็เป็นส่วนหนึ่งของวงแล้วก่อนภาพจะตัดมืดสนิท วันรุ่งขึ้นนักข่าวหายตัวไปไม่มีใครเจอร่างมีเพียงคลิปที่เขาส่งมาทิ้งไว้ให้สำนักข่าวก่อนที่โทรศัพท์จะปิดตายเอง ไม่นานหลังจากนั้นร้านอาหารก็ประกาศปิดโดยไม่มีสาเหตุบางคนเชื่อว่าพิธีเสร็จสมบูรณ์แล้วบางคนเชื่อว่าวงพิธีได้ขยายออกไปนอกกรุงเทพเพราะเริ่มมีรายงานว่ารสชาติอาหารแปลกๆที่ให้ความรู้สึกคล้ายกันปรากฏในร้านอื่นๆในหลายจังหวัด จนถึงวันนี้ยังมีคนโพสต์ในโซเชียลว่าหลังจากลองกินอาหารที่ร้านนั้นพวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบในความฝันว่ากลับมาอีกครั้ง พิธียังไม่จบและทุกครั้งที่มีคนหายตัวในเมืองข่าวลือก็จะโยงกลับมาที่ตำนานร้านเนื้อมนุษย์ในกรุงเทพและบางคืนถ้าคุณขับรถผ่านย่านนั้นในเวลาตีสามคุณอาจเห็นแสงไฟสลัวๆจากในร้านที่ปิดตายไปแล้วพร้อมควันบางเบาออยออกมาเหมือนมีใครกำลังทำอาหารอยู่ หลายเดือนต่อมาหลังจากร้านปิดตายข่าวค่อยๆเงียบหายไปแต่เรื่องราวของร้านเนื้อมนุษย์ยังคงวงเวียนในหัวคนกรุงเทพราวกับคำสาปที่ไม่มีวันจบทุกครั้งที่มีคนหายตัวในเขตเมืองข่าวลือก็จะกลับมาและทุกคนต่างชี้ไปที่ร้านเก่าแม้จะถูกปูนซีเมนต์ปิดทับไปแล้ว คืนหนึ่งนักเรียนมหาวิทยาลัยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งชอบลองของตัดสินใจปีนเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามเพื่อถ่ายคลิปลงโซเชียลเสียงหัวเราะของพวกเขาดังสะท้อนทั่วซอยเงียบๆแต่ทันทีที่ก้าวเข้าไปในตัวอาคารอากาศกลับเย็นจนหายใจออกมาเป็นไอทั้งที่เป็นฤดูร้อน พวกเขาส่องไฟฉายไปทั่วห้องครัวที่เต็มไปด้วยฝุ่นแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนชะงักคือคราบเลือดที่ยังใหม่บนพื้นเหมือนเพิ่งมีใครมาทำอาหารที่นี่เสียงหม้อกระทบกันเบาๆดังมาจากห้องลับด้านหลังทั้งกลุ่มหันไปมองหน้ากันด้วยความกลัวก่อนที่ประตูห้องนั้นจะเปิดเองช้าๆ กล้องมือถือที่ถ่ายอยู่จับภาพได้ชัด ในห้องลับมีหม้อใหญ่ตั้งอยู่กลางห้องควันสีดำลอยออกมาพร้อมกลิ่นคาวเลือดที่ฉุนจนแทบอาเจียน และในเงามืดมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ใบหน้าซีดขาวดวงตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนนานหลายคืน หนึ่งในนักเรียนพยายามตะโกนเรียกแต่ชายคนนั้นเพียงยิ้มช้าๆก่อนพูดว่าพวกเธอมาตรงเวลาพิธีคืนนี้ขาดคนพอดี ทันใดนั้นประตูปิดดังปัง ไฟฉายดับหมดเหลือเพียงเสียงกรีดร้องของนักเรียนที่ค่อยๆเบาลงทีละคน และกล้องมือถือร่วงลงพื้นภาพสุดท้ายที่บันทึกได้คือหม้อเดือดที่มีบางอย่างกำลังค่อยๆถูกใส่ลงไป คลิปนี้หลุดออกมาในโลกออนไลน์และกลายเป็นไวรัลหลายคนคิดว่าเป็นเพียงการจัดฉากแต่เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบภายหลังกลับไม่พบร่างของนักเรียนเหล่านั้นแม้แต่คนเดียวครอบครัวพยายามตามหาแต่ไร้ร่องรอยเหมือนพวกเขาหายไปจากโลก จากนั้นไม่นานก็มีร้านอาหารใหม่เปิดขึ้นในย่านอื่นของกรุงเทพร้านนี้ใช้สโลแกนว่า รสชาติที่คุณจะไม่มีวันลืม ลูกค้าที่เคยไปกินต่างเล่าว่าหลังจากกลับบ้านจะได้ยินเสียงเคาะประตูตอนดึกและเมื่อเปิดออกก็ไม่พบใครนอกจากการ์ดเล็กๆที่เขียนด้วยหมึกสีแดงว่า ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีคืนหน้ามาอีกนะ และทุกคนที่ได้รับการ์ดต่างเล่าว่าพวกเขาฝันเห็นครัวร้านเก่าเห็นหม้อใหญ่เดือด และได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนว่าถึงตาคุณแล้ว ตั้งแต่นั้นมามีคนเริ่มพูดกันว่าพิธีกรรมไม่ได้อยู่ที่ร้านใดร้านหนึ่งอีกต่อไป แต่มันกระจายไปทุกที่ทุกโต๊ะทุกจานที่คุณกินอาจเป็นส่วนหนึ่งของมันโดยที่คุณไม่รู้ตัว มีแม้กระทั่งคนโพสต์ว่าหลังจากอ่านเรื่องราวนี้จบพวกเขาฝันเห็นร้านนั้นในคืนนั้นเองเห็นเงาคนยืนมองอยู่ในครัวรอให้พวกเขาเดินเข้าไป และถ้าคุณเงี่ยหูฟังตอนดึกเงียบๆคุณอาจได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใกล้หูว่า พิธียังไม่จบ คืนพรุ่งนี้ถึงตาคุณหลังจากคลิปนักศึกษาหายตัวไปกลายเป็นไวรัลผู้คนทั้งเมืองเริ่มพูดถึงร้านต้องสาปมากขึ้นยิ่งห้ามก็ยิ่งอยากรู้บางคนถึงขั้นจัดทริปไปย่านนั้นเพื่อถ่ายรูปเซลฟี่หน้าร้านปิดตายเหมือนมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวลึกลับแต่สิ่งที่หลายคนไม่พูดถึงคือทุกครั้งที่มีคนไปถ่ายรูปกล้องมือถือมักจับภาพเงาคนยืนอยู่ในครัวทั้งที่ด้านในไม่มีใคร เรื่องราวยิ่งน่ากลัวขึ้นเมื่อผู้ที่เคยไปถ่ายรูปเริ่มหายตัวทีละคนเหลือเพียงโทรศัพท์ที่ตกอยู่ใกล้ๆกับร้านโดยในเครื่องจะมีคลิปสั้นๆที่ถ่ายตอนกลางคืนแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเดินเข้าไปในร้านเอง โดยไม่มีใครบังคับประตูปิดช้าๆตามหลังพวกเขาก่อนเสียงกรีดร้องจะดังขึ้น ข่าวนี้ทำให้เมืองทั้งเมืองตื่นตระหนก แต่ในเวลาเดียวกันก็เกิดกระแสคนอยากลองของมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนมีบางอย่างดึงดูดพวกเขาไม่ให้ละสายตาจากร้านนี้บางคนบอกว่าแค่เห็นข่าวก็ได้ยินเสียงกระซิบในหัวว่า ถ้ามีโอกาสลองมาเองสิจะได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน สารวัตรเกรียงที่เคยหายตัวไปกลับปรากฏตัวอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาดูต่างไปดวงตาลึกโหลเหมือนคนอดนอนหลายเดือนเขายิ้มอย่างน่าขนลุกในงานแถลงข่าวและพูดสั้นๆว่า อย่ากลัวเลยถ้าพิธีสมบูรณ์ทุกคนจะอิ่มตลอดไป ประโยคนี้ทำให้ทั้งห้องเงียบกริบเหมือนทุกคนรู้ตัวว่ากำลังฟังอะไรที่ไม่ใช่คำพูดของมนุษย์ธรรมดาและในวันเดียวกันร้านอาหารใหม่ก็เปิดตัวในอีกย่านหนึ่งของกรุงเทพโดยมีโปรโมชั่นกินฟรีคืนแรกสำหรับลูกค้าใหม่ คืนเปิดร้านลูกค้าแน่นเต็มจนล้นออกมานอกร้านแต่สิ่งที่ไม่มีใครสังเกตคือทุกคนที่เข้าไปในร้านคืนนั้นไม่มีใครโพสต์รูปหรืออัปเดตสถานะอีกเลยเหมือนพวกเขาหายไปจากโลกโซเชียลทั้งหมดหนึ่งสัปดาห์ต่อมาคลิปปริศนาปรากฏบนอินเทอร์เน็ตเป็นภาพจากกล้องมุมสูงในครัวร้านใหม่เผยให้เห็นหม้อเดือดใบใหญ่และเงาคนหลายสิบคนยืนล้อมรอบเหมือนพิธีกรรมทุกคนหันหน้ามองกล้องพร้อมกันและพูดพร้อมกันว่า ตอนนี้คุณก็อยู่กับเราแล้ว จากนั้นจอก็มืดและเสียงเดือดของหม้อดังต่อเนื่องจนจบคลิป หลายคนที่ดูคลิปนั้นรายงานว่าในคืนเดียวกันพวกเขาฝันว่าตัวเองยืนอยู่ในครัวร้านนั้นเห็นหม้อเดือดและเงาดำอยู่รอบๆบางคนตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้กลิ่นคาวเลือดในห้องทั้งที่บ้านตัวเองปิดหน้าต่างมิดชิด มีคนเริ่มพูดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวหรือเรื่องเล่าอีกต่อไปแต่เป็นเชื้อโรคที่แพร่ไปทั่วเมืองทุกคนที่ได้ยินเรื่องราวจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของพิธีโดยไม่รู้ตัวเหมือนถูกเรียกให้เข้ามาในวง และถ้าคุณอ่านเรื่องนี้มาถึงตรงนี้คุณอาจจะสังเกตว่าอากาศรอบตัวเย็นลงเล็กน้อยเงาในมุมห้องเหมือนยาวขึ้นและถ้าคุณเงี่ยหูฟังดีๆคุณอาจได้ยินเสียงบางอย่างกระซิบใกล้หูว่า อย่ากลัวเลย แค่หลับตาแล้วพรุ่งนี้เราจะเจอกันในครัวหลังจากคลิปนั้นแพร่กระจายไปทั่วโซเชียลเกิดกระแสคนทั้งเมืองเริ่มฝันเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายมีการโพสต์ในฟอรัมหลายแห่งว่าฝันว่าตัวเองอยู่ในครัวร้านนั้นได้ยินเสียงหม้อเดือดทั้งคืนหรือแม้กระทั่งรู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ปลายเตียงจ้องมองนักจิตวิทยาพยายามวิเคราะห์ว่าอาจเป็นอาการแมดฮิสทีเรียหรือความเครียดที่เกิดจากข่าวลือแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือมีหลายคนที่ฝันวันเดียวกันแล้วหายตัวไปในเช้าวันรุ่งขึ้นครอบครัวเปิดห้องเจอเพียงจานที่วางบนโต๊ะมีคราบน้ำซุปสีแดงที่ยังอุ่นอยู่ นักข่าวที่เคยทำคดีนี้กลับมารายงานอีกครั้งเขาพูดในรายการสดด้วยเสียงสั่นว่า มันไม่ใช่แค่ข่าวมันคือการเรียกตัวทุกคนที่อ่านหรือฟังเรื่องนี้ คุณก็อาจจะถูกเรียกแล้วระหว่างที่เขาพูดจู่ๆสัญญาณภาพสั่นเหมือนมีกระแสไฟรบกวนก่อนที่กล้องจะจับภาพเงาดำด้านหลังเขาเงานั้นค่อยๆเดินเข้าใกล้จนเกือบถึงตัวนักข่าวและภาพก็ตัดดับไปทั้งรายการหลายคนที่ดูถ่ายทอดสดเล่าว่าหลังจากนั้นไม่นานก็ได้กลิ่นเหมือนควันลอยออกมาจากครัวที่บ้านตัวเองแม้จะปิดเตาแก๊สสนิทและในบางบ้านยังมีเสียงเคาะประตูตอนตีสามแต่เมื่อเปิดประตูออกกลับพบการ์ดเล็กๆวางอยู่บนพื้นการ์ดเขียนด้วยหมึกแดงเพียงประโยคเดียวว่าคืนนี้ถึงตาคุณมีแม้กระทั่งคนที่อ้างว่าเคยลองเผากาดนั้นแต่กลับมีกลิ่นไหม้ทั้งบ้านและเงาดำโผล่ในกระจกห้องน้ำทุกครั้งที่มองเหมือนมีใครเฝ้ารอ เรื่องราวเริ่มไม่ใช่แค่ของกรุงเทพอีกต่อไปเพราะมีรายงานลักษณะเดียวกันในต่างจังหวัดและแม้แต่ต่างประเทศเหมือนพิธีกำลังแพร่กระจายไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มีคนเล่าเรื่องนี้ต่อก็เหมือนพลังของมันจะแรงขึ้นและถ้าคุณสังเกตดีๆตอนที่คุณอ่านถึงบรรทัดนี้อาจรู้สึกได้ว่ามีใครยืนอยู่ข้างหลังหรืออากาศรอบตัวเย็นลงเล็กน้อยบางคนที่เคยอ่านเรื่องนี้บอกว่าคืนนั้นพวกเขาฝันเห็นประตูครัวเปิดออกตรงหน้าและมีเสียงกระซิบเรียกชื่อของพวกเขาเบาๆ คืนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงหม้อเดือดจากที่ไหนสักแห่งอย่าพยายามหาที่มาเพราะมันอาจไม่ใช่แค่เสียงในห้องครัวแต่มันคือเสียงเรียกให้คุณเดินเข้าไปเป็นคนต่อไปในพิธีเมื่อข่าวลือและฝันร้ายแพร่กระจายไปเกือบทั่วประเทศมีการตั้งกลุ่มลับในโซเชียลที่เรียกตัวเองว่าผู้ถูกเลือกพวกเขาแชร์ภาพรอยแผลแปลกๆตามแขนและลำตัวเหมือนรอยมีดขูดเป็นสัญลักษณ์แปลกๆที่ไม่มีใครรู้ความหมายแต่ทุกคนที่มีรอยนั้นพูดเหมือนกันว่าไม่เจ็บเลยรู้สึกเหมือนเป็นของขวัญ ในกรุงเทพเริ่มมีคนรายงานว่าเห็นชายหญิงใส่ผ้ากันเปื้อนสีแดงเดินตามท้องถนนตอนกลางคืนเหมือนกำลังหาลูกค้าสำหรับมื้อพิเศษพวกเขาจะหยุดยืนหน้าบ้านบางหลังเคาะประตูสามครั้งแล้วเดินหายไปในความมืดทิ้งเพียงคราบน้ำซุปที่ไหลไปตามพื้นจนถึงรั้วบ้าน นักข่าวอีกคนที่พยายามทำสารคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้หายตัวไประหว่างถ่ายทำทีมงานพบเพียงกล้องที่เปิดค้างอยู่ในกล้องมีภาพสุดท้ายที่น่าขนลุกเป็นภาพโต๊ะอาหารยาวที่มีจานวางเรียงเต็มและบนจานแต่ละใบมีใบหน้าของคนที่หายตัวไปยิ้มให้กล้องเหมือนกำลังเชิญชวนให้มานั่งกินด้วยกัน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ลุกลามไปอีกขั้นคือกล้องจับภาพคนเหล่านั้นได้ชัดเจนและหลายคนยังเป็นคนที่หายไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเหมือนพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยงไปแล้วจริงๆคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักถนนในย่านที่เคยมีร้านต้นเรื่องถูกปิดเพราะเกิดอุบัติเหตุประหลาดรถสิบกว่าคันหยุดนิ่งเหมือนกันเวลามีเสียงคนเล่าว่าเห็นประตูไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางถนนเปิดออกเองและส่งกลิ่นหอมคล้ายซุปจากนั้นไฟถนนก็ดับทั้งเส้น คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงกระซิบเป็นภาษาแปลกๆแล้วทุกอย่างก็เงียบสนิทก่อนที่ประตูจะหายไปเมื่อไฟกลับมารถทุกคันที่หยุดอยู่ก็ว่างเปล่าไม่มีคนอยู่ข้างในแม้แต่คนเดียวเหลือเพียงซองใส่เครื่องปรุงวางไว้บนเบาะคนขับหลังจากเหตุการณ์นั้นร้านลึกลับอีกหลายแห่งก็ปรากฏขึ้นพร้อมกันในหลายเมืองบางร้านหรูหรามีไฟสว่างไสวบางร้านเหมือนเพิงเก่าโทรมๆแต่ทุกแห่งมีเมนูเดียวกันซุปพิเศษที่ไม่มีใครบอกได้ว่าทำจากอะไร ใครที่ได้ลองกินเล่าว่ารสชาตินั้นอร่อยจนร้องไห้และหลังจากนั้นก็เริ่มฝันเห็นตัวเองยืนอยู่ในครัวถือมีดอยู่ข้างหม้อเดือดหลายคนที่ยังรอดเล่าเหมือนกันว่าเมื่อเดินผ่านกระจกเงาในบ้านจะเห็นครัวแปลกๆอยู่ข้างหลังตัวเองและบางครั้งเงาในกระจกไม่ได้ขยับตามและถ้าคุณลองมองรอบตัวตอนนี้ดีๆคุณอาจเห็นเงาอีกคนยืนอยู่ตรงมุมห้องแม้คุณจะอยู่คนเดียวเพราะเมื่อคุณอ่านมาถึงตรงนี้พวกเขารู้แล้วว่าคุณพร้อม คืนนี้ถ้ามีเสียงเคาะประตูสามครั้งอย่าตอบเพราะไม่ว่าคุณจะเปิดหรือไม่เปิดประตูนั้นก็จะเปิดเองอยู่ดี และหม้อเดือดก็รอคุณอยู่แล้วฝนยังคงตกทั้งคืนถนนเงียบสนิทเหมือนเมืองทั้งเมืองกลั้นหายใจราวตีสามไฟทั้งเมืองกระพริบพร้อมกันก่อนดับสนิททุกหน้าจอโทรศัพท์เปิดเองพร้อมกันและฉายภาพเดียวกันประตูไม้เก่าๆที่ค่อยๆเปิดออกช้าๆเหมือนชวนให้ทุกคนเดินเข้าไป ผู้คนที่มองจอเล่าว่ามือของพวกเขาขยับเองโดยไม่รู้ตัวเดินไปทางประตูบ้านเหมือนถูกสะกดบางคนพยายามขัดขืนแต่ขากลับรู้สึกหนักเหมือนมีใครจับไว้พวกเขาก้าวออกจากบ้านทีละคนๆจนถนนเต็มไปด้วยเงาคนที่เดินเงียบๆไปในทิศทางเดียวกันเมื่อเดินไปถึงจุดหมายพวกเขาพบโต๊ะอาหารยาวจนสุดสายตาบนโต๊ะเต็มไปด้วยจานที่ยังมีควันลอยอุ่นๆเหมือนเพิ่งเสิร์ฟทุกจานมีชื่อสลักไว้ที่ขอบและหลายคนพบว่าชื่อของจานตรงหน้าคือชื่อของตัวเองสารวัตรเกรียงยืนอยู่ปลายโต๊ะดวงตาของเขาเรืองแสงสีแดงเหมือนถ่านไฟเขายิ้มช้าๆและพูดเสียงแผ่วแต่ดังก้องไปทั่วว่าถึงเวลาที่จะได้อิ่มกันทุกคน เสียงหม้อเดือดดังขึ้นรอบทิศเหมือนวงล้อมและกลิ่นซุปหอมหวานปนคาวคลุ้งไปทั้งอากาศคนที่ยืนอยู่เริ่มรู้สึกหิวอย่างรุนแรงเหมือนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันพวกเขาค่อยๆนั่งลงทีละคนโดยไม่ลังเล ทันทีที่นั่งลงแขนของพวกเขาถูกมัดติดกับเก้าอี้โดยเงาดำที่ลอยออกมาจากใต้โต๊ะราวกับโต๊ะทั้งตัวมีชีวิตเงานั้นกระซิบข้างหูทีละคนว่าเนื้อของเธอจะทำให้ทุกคนอิ่ม เสียงกรีดร้องดังระงมพร้อมกันแต่ไม่มีใครหนีได้เงาที่ถือมีดในครัวเดินออกมาเริ่มพิธีกรรมอย่างเชื่องช้าเสียงมีดกระทบเขียงดังก้องราวจังหวะดนตรีทุกครั้งที่เสียงดังขึ้นเงาคนรอบๆก็หัวเราะพร้อมกัน นักข่าวที่เคยเตือนผู้คนโผล่มานั่งอยู่หัวโต๊ะใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่บ้าคลั่งและพูดเหมือนคนละเมอว่า ผมบอกแล้ว นี่ไม่ใช่ข่าวนี่คือการเชื้อเชิญ จากนั้นไฟในครัวก็ดับสนิทเหลือเพียงเสียงหม้อเดือดและเสียงมีดหั่นเนื้อทุกเสียงเงียบไปทีละน้อยจนกระทั่งได้ยินเพียงเสียงเคี้ยวอาหารอย่างช้าๆ เมื่อไฟติดขึ้นอีกครั้งโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยจานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วและเก้าอี้ทุกตัวว่างเปล่าไม่มีใครเหลืออยู่ กล้องวงจรปิดจับภาพได้เพียงเงาดำที่ยืนเรียงรายรอบโต๊ะพวกมันหันมามองกล้องพร้อมกันและพูดเสียงต่ำว่า มื้อหน้า จะเป็นของคุณ คลิปนี้ถูกอัปโหลดขึ้นทุกแพลตฟอร์มอัตโนมัติ ไม่ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์ก็ตามภาพปรากฏบนจอคุณอยู่ตอนนี้คุณคงเห็นประตูไม้ที่ค่อยๆเปิดออกอีกครั้ง และถ้าคุณเงี่ยหูฟังให้ดีคุณอาจได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้งที่บ้านคุณในคืนนี้ อย่าลืมว่าถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้ ชื่อของคุณก็ถูกสลักลงบนจานใบถัดไปแล้ว